พร้อมหรือยังคะ พร้อมทำอะไรคะ เอาล่ะ ถ้าหากพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณน้ำ AF11 ค่ะ
อันนี้เปิดยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ Above us all the stars and watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where and lasting underneath the chandelier. We dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. ช่วยกันมา So baby, let's just ไม่ได้ยินเลย Close the door. Oh, I love the dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Wow. Ooh, take it all from me, from me, from me, from me now, girl. Versace on the floor. Oh, take it all from me, from me, from me, from me now, girl. I sit back to watch it's fall while I kiss your neck and shoulder. So don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your hands down to your heels. Don't be confused by my style, 'cause I'll never be more for real, for real. So just turn down the light and close the door. Oh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Oh, take it all from me, from me, from me, from me now, girl. Versace on the floor. Oh, take it all from me, From me, from me, from me now, girl.
ขอเสียงหน่อยแล้ว ยังไม่ตื่นกันเลย ไม่ได้ยินเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย ฮัลโหล ไม่มีใครช่วยกันร้องเลยเหรอ
Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it, baby? Oh, seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Oh, Versace on the floor. Oh, take it all from me, from me, from me, from me now, girl.
อ้าว โอ้ยอยู่จังหวัดไหนเนี่ยน้อง
Take it all from me, from me, from me, from me now, girl. Versace on the floor, floor, floor.
เป็นการจัดงานเพื่อหน้าม้าอย่างแท้จริงนะฮะ มันต้องมีอารมณ์ร่วมด้วยสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาขอแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ น้ำ AF11 ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มางานช็อปเรื่องช็อปเราจริงจัง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง มีใครช็อปกันไปแล้วบ้างไหนโชว์ถุงหน่อยได้ไหม ฮะ ช็อปกระเป๋า ช็อปอะไรไปแล้วบ้างไม่มีใครช็อปอะไรเลยเหรอ นี่ไงน้องสาวฉันค่ะ น้องสาวอีฉันโดนไปแล้วค่ะ2ถุงค่ะ มาถึงกี่นาทีเอง 20 นาทีเท่านั้นนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เดินไปเดินมาด้วยนะคะ วันนี้น้องน้ำมาให้ความสนุกสนานบันเทิงเริงใจให้กับทุกๆคนในการที่เดินช้อปปิ้งที่ Union Mall แห่งนี้นะคะว่าวันนี้เรามีหลายบทเพลงมาฝากกัน แล้วก็เป็นบทเพลงที่เป็นซิงเกิลของเราด้วย ก็ต้องช่วยกันร้องนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มานานๆนะคะ มา
ถ้าคิดว่าเธอเองบอกกับเขา
ดีมากดีมาก
ถ้าคิดว่าเรา จบกันแล้ว no เธอเห็นว่ารักเราเก่าไป เธอคิดว่าเธอยังไม่พอ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง
มาขมุบขมิบขมุบขมิบเลย
ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย แค่ฝันที่มันต้องแลกไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมายช่วยกัน แล้วสบายใจ
เอาดาวเบาแล้ว
ก็คงไม่เป็นไรต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย
บ้า
เธอคิดว่ารักที่บอกออกมา
ฝั่งเนี้ยเบานะฝั่งเนี้ยแพ้รู้ป่ะ
ก็แค่น้ำลายที่จมลงพื้น เธอเห็นว่าคนเคยผูกพัน ก็แค่ถ้วยชามที่เก่าเกิน เธอต้องการเปลี่ยนก็แล้วไป ก็แค่
เห็นเปล่าเห็นเปล่าต้องทำอย่างนี้นะ
ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย โอ้ แค่ฝันที่มันต้องแลกไปโย่แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมายโอ้ก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ เธอเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย เอาที่คิดว่าดี ที่เธอ ก็เอาที่คิดว่าดี ที่สบายใจ เธอเห็นว่าดี ก็เดินจากกันไป ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ตายโอ้ ก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อย ให้ ตาย
ค่ะ ชื่นใจมากเลยค่ะ มีคนร้องเพลงตัวเองดังกว่าเพลงบรูโน่มาส ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ หลายๆคนที่ไม่เห็นหน้าค่าตากันมานานนมหลายปีดีดัก ก็มากันในวันนี้นะคะ คิดถึงทุกๆคนเลยนะคะแล้วทุกๆคนที่เดินช็อปกันไปกันมานะคะ วันนี้น้องน้ำได้มาเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ความสนุกสนาน ให้ความบันเทิง ให้ความสบายใจ ดูหน้าแล้วก็สบายใจได้นะคะ ลองมาลองมองหน้ากันดูนะ นะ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  ฟังเพลงกันต่อดีกว่าว่า ก็เดินวนไปวนมา เยอะแยะนะคะ เป็นเพลงชาติแห่ง AF อีกเพลงหนึ่ง
มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญแต่ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah. มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจแต่เธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
สนุกสนานหน่อยสิฝั่งนี้ ใครเอายาสลบมาดมแถวนี้บ้างคะเฮ้เฮ้
Hey, yeah, oh, Hey พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ yeah ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น
แพ้นะ
อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง
ว่า เดินกลับไปเรา
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
ฮะ รู้ยัง รู้ว่าอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ยโดนจีบ เอ้ยโดนจีบ ฮะ ทำไมวันนี้ฉันหน้าตาดี
เธอคงยังไม่รู้ ข้างบน เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลง รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I just wanna know I just wanna know 'Cause I like you baby 'Cause I need you baby. Ooh, oh, hey.
นี่ก็เพลงที่3แล้วนะ ทำไมดูเหมือนแบบมีคนเอายาสลบมาดมหรือยังไงคะ นี่ทำไมไม่รู้จักไปเดินช้อปปิ้งบ้าง ซื้ออะไรมาบ้างแล้วเฟิร์น ฮะ ซื้ออะไรมาบ้างแล้วหรือยัง เดินไปซื้อมา เดินไปซื้อมาช่วยกันทำมาหากิน ไหนซื้ออะไรมา ซื้อเสื้อ อ๋อ แล้วทำไมไม่แกะป้าย เดี๋ยวมันไม่ใหม่ถ้าแกะป้ายอย่างนี้ อ๋อ ก็เป็นวิธีที่แปลกดีนะโอเซเป็นวิธีที่แปลกดีนะ ถ้าไม่อยากให้เสื้อเก่า ก็อย่าตัดป้าย มันจะได้ไม่เก่า เข้าใจไหมดา น้องสาวนะคะ น้องสาว เอ้ยยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวาน อยู่เป็นค่ะ ช่วงนี้คนเยอะก็จะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพลงสุดท้ายแล้วต้องช่วยกันเต้นนะรู้ไหม เข้าใจไหม ฝั่งเนี้ย เข้าใจไหม เข้าใจไหม โอเคมาเพลงสุดท้ายช่วยกัน ผอมผอมกางเกงหลวม
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งจึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา
คนโสดช่วยกันป่ะ
คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นใช่ไหม มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
เฮ้มือมามือมาโย่เฮ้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  สวยมาก ใครโสดเนี่ยร้องนะเหมือนเอาร้องจบไม่โสดไม่ต้องร้อง จะได้จีบถูก เอาไม่ร้องกันแล้วเนี่ย
อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร โอ้
พร้อมมามาเฮ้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  เฮ้ เฮ้ยิ้มด้วยสิโบกมืออ้าวจ้าจ้าจ้า อ้าอ้าอ้า ข้างบนข้างบนเฮ้เฮ้เฮ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากยิ้มหวานในนี้โสดแน่เลย โสดเปล่า
คอยบอกตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้ มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง โอ้ กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครว่าไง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  สุดยอดเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะคะเอาล่ะ ร้องเพลงนะคะให้แฟนคลับฟังไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างเอ่ยคุณน้ำ
มากมายหลายอย่างค่ะ
นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นเจอคนสวยค่ะนะคะ
มากมายที่กำลังรอจะเข้ามานะคะแต่ตอนนี้ยังว่างๆอยู่นะครับก็มี
ค่ะ อ๋อ
พิธีกรมีจัดรายการนะคะมีรายการ
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะ ทบทวนความจำ True Music
ค่ะ
Movie Hit ฮะ The Guest
นะคะแสดงว่าแฟนคลับนี่ติดตามตลอดเลยนะ
บ้างค่ะบางคนก็หายไปบ้าง
หายไหมคะไม่หายนะนี่เขายังยืนยันเลยว่าไม่หายไปไหนนะคะ แล้วทำงานแบบนี้ค่ะเห็นหุ่นดีนะคะไม่ทราบว่า เสียงแบบนี้หมายถึงอะไรคะ
เขาเห็นด้วยว่าหุ่นดีค่ะ
หุ่นดี
เป็นอะไรหัวเข่าเป็นอะไร